สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรมาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะโทรแล้วไม่ขึ้น add ไลน์หาแม่ค้าได้นะคะพี่ขา add ไม่ขึ้นก็เดี๋ยวแม่ค้าจะ add หาคุณลูกค้าเองจ้ะมาจากพี่จ๋ามาดูกันที่องค์แรกจ้ะพี่จ๋าองค์นี้จะเป็นพระกุยุคธราวดีจากคุณลูกค้าได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นพระกุยุทธราวดีกับพี่นี่คือใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าตามสภาพนะคะพี่ขานะคะหนูได้มาแบบนี้จ้ะนะคะ นะคะพี่ สวยงามมากจ้ะพี่นะคะ เป็นพระกุยุทธราวดีจ้ะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะ ขอเรียกว่าเป็นพระกุยุทธราวดีค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่สนใจยังไงนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดหรือว่าภาพเบลอยังไงนะคะคุณลูกค้าโทรมาได้จ้ะ add ไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่ทุกคลิปถึงจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปทุกคลิปจ้ะนะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นอ่า กลมๆนี่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเบี้ยแก้หรือว่าอะไรนะคะพี่นะคะ พร้อมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมค่ะชุดนี้หกร้อยบาทจ้ะ ชุดนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่นะคะจะมีขั้นตุ้มลูกเล็กๆนะคะพี่แล้วก็ลูกอันใหญ่นี่ก้อนนึงแล้วก็เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ศิวลีจ้ะพี่จ๋าศิวลีนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังอย่างนี้เลยนะคะคุณลูกค้านะคะ หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้จ้ะพี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้เก่าๆนะคะพี่เป็นเชือกถักอย่างนี้นะคะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะพี่นะคะมีห่วงให้ด้วยจ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้นี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่นะคะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นเบี้ยแก้เก่านะคะพี่ไม่ทราบที่นะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นอะไรนะเขาเรียกเอ่อ ไอ้ราหูค่ะพี่เป็นราหูนะคะ เป็นราหูจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะนะคะ กลมๆราหูนี่นะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ หนูได้มาอย่างนี้นะคะพี่นะคะได้มาแบบนี้เลยจ้ะนะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะตะกรุดหนังจ้ะพี่เป็นตะกรุดหนังเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากคุณลูกค้านะคะ เป็นตะกรุดหนังเก่าไม่ทราบที่นะคะลงรักลงทองอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ตามสภาพจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่จ้ะเนี่ยค่ะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เป็นตะกรุดเก่าๆไม่ทราบที่นะคะพี่นะคะแล้วจะมีลูกอันเนี้ยหนูก็ไม่ทราบว่าลูกอะไรแล้วก็มีรอยจานจ้ะพี่มีรอยจานนะคะพี่เห็นไหมคะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนนะคะ ไม่ทราบว่าของที่ไหนได้มาอย่างนี้จ้ะพี่ความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะ ความยาวก็จะประมาณนี้จ้ะคุณลูกค้าอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ ตะกรุดพ่อเงินจ้ะ ดอกใหญ่ๆปะเอ็กอย่างนี้จ้ะพี่นะคะ ความยาวประมาณนี้จ้ะมีรูตรงกลางจ้ะหนึ่งพันบาทจ้ะ ตะกรุดพ่อเงินนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินเก่าๆอย่างนี้นะคะคุณลูกค้าชัดไหมถ้าไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ถ้าไม่ชัดพี่ๆ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อ่าเบอร์โทรกับเบอร์ add ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันจ้ะพี่ add แล้วจะขึ้นชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้จ้ะ เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ เป็นตะกรุดพ่อเงินนะจ๊ะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยค่ะตะกรุดพ่อเงินจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเสือหัวขาดหลวงพ่อชะไหนจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่ เป็นหนังเสือหัวขาดนะคะพี่นะคะเป็นของหลวงพ่อชะไหนนะคะพี่นะคะ มีรอยจานไอ้มียันนะคะพี่แล้วก็เป็นเสือหัวขาดอีกฝั่งจะเป็นขนอย่างนี้จ้ะ อีกฝั่งจะเป็นขนอย่างนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพร้อมโอน หนึ่งพันสองร้อย บาทถ้วนจากคุณลูกค้านะคะ ตามสภาพนะคะพี่นะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่จ๋านะคะ นานๆจะมีมาทีนะคะพี่ช้าหมดอดนะคะมีอันเดียวจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนจ้ะพร้อมถุงจ้ะคุณลูกค้า ได้มาแบบนี้จ้ะ คุณลูกค้าปิดไปจะได้ก็จะได้เป็นถุงอย่างนี้จ้ะ เนี่ยจ้ะชัดไหมจ๊ะ ชัดไหมจ๊ะพี่จ๋านะคะ ด้านหลังจะเป็นพญาครุฑพร้อมตะกรุดจ้ะ ด้านหลังจะเป็นยาเอ่อเป็นพญาครุฑนะคะเป็นพญาครุฑพร้อมตะกรุดจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเนี่ยค่ะเป็นพญาครุฑตรงกลางค่ะพี่แล้วก็ตะกรุดอยู่ตรงซ้ายตรงขวานะคะพี่นะคะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดไปก็หนูก็จะใส่ซองอย่างนี้ให้เลยนะคะพี่เพราะได้มาแบบนี้ก็ขายแบบนี้เลยค่ะพี่ขานะคะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเป็นสายคาดเอวหลวงพ่อทบจ้ะ เป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อทบหนูขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะนะคะตะกรุดจะมีอยู่สามดอกจ้ะเป็นลายธงชาตินะคะพี่ตะกรุดจะมีอยู่สามดอกแล้วก็จะเป็นเชือกยาวๆจ้ะเวลาเราใส่เราก็ใส่ไปอย่างนี้จ้ะพี่จะมีห่วงให้เราแหย่ลงไปอย่างนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ใส่ไปอย่างนี้จ้ะพี่พร้อมเชือกเก่าๆนะคะพร้อมเชือกเก่าๆจ้ะพี่จ๋าเป็นตะกรุดพร้อมสายคาดเอวหลวงพ่อทบวัดชนแดนจ้ะพี่นะคะ อ่าสายคาดเอวนี่ยาวอยู่นะคะพี่ อ่าแนะนำ เอ็กซ์ แอล ได้อยู่ค่ะพี่แต่ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ สี่ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ไม่น่าได้จ้ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เก้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ เป็นตะกรุดนะคะพี่พร้อมสายคาดเอวพร้อมเชือกเก่าๆจ้ะเก้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะ อ่าลูกสะกดจ้ะ ดำๆเนื้อเป็นเนื้อเมกะพัดนะคะพี่นะคะ เหมือนมีรอยจานนะคะพี่แต่ต้องสังเกตดูดีๆนะคะพี่นะคะแล้วก็จะหุ้มหุ้มลวดลวดจ้ะพี่หุ้มลวดอย่างนี้จ้ะไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะได้มาแบบนี้จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ หนูได้มาแบบนี้นะคะคุณลูกค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร น้ำเต้าค่ะพี่เป็นไม้แกะมั้งคะพี่แต่ไม่ทราบว่าของหลวงพ่ออะไรก็จะมีตะกรุดหนึ่งดอกจ้ะเนี่ยค่ะ จะมีตะกรุดหนึ่งดอกอยู่ข้างในก็จะมีเชือกค่ะแล้วก็มีรอยจานนะคะพี่แต่หนูไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ น้ำเต้านี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญค่ะพี่อ่าหลวงพ่อไปจ้ะ เป็นเหรียญพ่อไปจ้ะพี่จ้ะอันนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปเลื่อมพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะคะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปู่เอี่ยมจ้ะ พลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจากคุณลูกค้าหกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะ เหรียญพ่อเดิมจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ตามภาพนะคะหกร้อยบาทจ้ะ หลวงพ่อทาบจ้ะนะคะด้านหน้าจะเป็นภาพพ่อทาบด้านหลังจะเป็นสีผึ้งสีเขียวจ้ะอันนี้หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อ แป๊บหนึ่ง หลวงพ่อคูณมั้งคะพี่ใช่ไหม ใช่พ่อคูณไหมจ๊ะพี่นะคะ อุ้ยอุ้ยโทษโทษจ้ะนะคะ แบบนี้จ้ะพี่ใช่พ่อคูณไหม นะคะ วัดจันทร์ศีลเอ๊ะ วัดจันทร์ศีลวัดจันทร์ศีลนี่หลวงพ่ออะไรคะพี่นะคะ ได้มาแบบนี้จ้ะ อันนี้หกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อพรหมจ้ะ ข้ออะไรตอกเลขห้าจ้ะพี่อะไรนุ่นชาร์ปรถไฟใช่ไหมใช่ไหมหรือไม่รู้หรือว่ายังไงจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ผิวสวยงามมากจ้ะพี่คุณลูกค้าสนใจแอดไลน์จ้ะพี่นะคะบางทีอยู่ในกรอบพลาสติกอย่างนี้เวลามองจะสะท้อนแสงนะคะพี่มองยากนิดนึงนะคะพี่นะคะเจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปู่ทวดจ้ะ เนื้อเมกะพัดจ้ะพี่นะคะองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเนื้อเมกะพัดนะคะพี่ถักลวดจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่ทวดจ้ะ พระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ตามภาพนะคะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ สมเด็จเก่าจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นสมเด็จเก่าไม่ทราบที่จ้ะ เจ้าสัวจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเจ้าสัวจ้ะ เหรียญโบราณไม่ทราบที่จะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญเก่าโบราณไม่รู้ที่จ้ะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะ พระนปกจ้ะพี่เหรียญพระนปกหลวงปู่ทิมจ้ะพี่จ๋านะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญพระนปกหลวงปู่ทิมนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นพระกุจ้ะพี่ยุคธราวดีจ้ะนะคะ องค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ องค์เล็กนะคะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นพระกุยุคธราวดีนะคะ ส่วนอันนี้หลวงปู่ทวดจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ หนูไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรนะคะพี่หนูไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงปู่ทวดจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญปู่สุดวัดกาหลงค่ะ ปู่ไข่จ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้า อันนี้หนูไม่ทราบนะคะพี่ว่าเป็นเหรียญที่ไหนจับขอบจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญจับขอบเก่าไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่ไม่ทราบเหมือนกันจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญเก่าไม่รู้ที่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อปิดตาจ้ะพี่ไม่ทราบที่เหมือนกันจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะพี่นะคะห้าร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อพ่อเดิมจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทบจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะตามสภาพจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้หนูไม่ทราบนะคะพี่ว่าที่ไหนนะคะพี่มาในกรอบพลาสติกจ้ะองค์นี้หกร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ พระพรหมจ้ะเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระพรหมเนื้อกระไหลทองจ้ะพี่ หลวงปู่ทวดจ้ะก้นลายเซ็นจ้ะพี่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นรูปหล่อปู่ทวดจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อปู่ทวดจ้ะ อันนี้จะเป็นพระพิฆเนศนะคะพี่นะคะองค์นี้ห้าร้อยบาทจ้ะ พระพิฆเนศนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นพระพิฆเนศจ้ะ รูปหล่อพ่อยอดจ้ะห้าร้อยบาทเหมือนกันจ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อหลวงพ่อยอดจ้ะ งบน้ำอ้อยจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะงบน้ำอ้อยจ้ะ รูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะเนี่ยค่ะ ห้าร้อยจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ปิดตาฝังตะกรุดจ้ะห้าร้อยจ้ะ ฝังตะกรุดทั้งหน้าทั้งหลังนะคะไม่ทราบหลวงพ่อจ้ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาหลังแบบจ้ะห้าร้อยจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเป็นพระปิดตาหลังแบบจ้ะ หลวงพ่อทาค่ะวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่นะคะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะ โอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนแล้วภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าสามารถโทรมาได้นะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะโทรไม่ขึ้นคุณลูกค้าก็เดี๋ยวแม่ค้าจะแอดไลน์หาคุณลูกค้าเองนะคะฝากพี่ๆกดติดตามช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้ค่ะพี่สวัสดีค่ะ